อะไรอะไรขามอะไรสักอย่างอะค่ะ ชื่อร้านสามารถ search ได้นะ ชื่อร้านอะไรนะ ร้าน เขียวหวาน บังโกะค่ะ ลอง search คำว่าเขียวหวานบังโกะร้านอาหารเขียวหวานบังโกะอะค่ะ ลอง search ดูใน Google Map เลยนะอาจารย์อยู่ตรงโน้นนะอาจารย์อยู่ตรงโน้น สามารถขามทะเล อ๋อขามทะเลสอนานแหละใช่เลย อยู่ระหว่างอำเภอเมืองเนาะอยู่ตรงโน้นเนาะ ขอบคุณนะคะสำหรับของขวัญนะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เมื่อกี้พูดผิดกฎอะไรหรอ พูดผิดกฎว่าอะไร เขียวหวานปันโกะค่ะ ใช่แล้ว ร้านอาหารเขียวหวานปันโกะลอง search ดูได้นะ เดี๋ยวเราพาไปดูอีก ตอนนี้อาจารย์ท่านแบบ ไป เดินจงกรมเนาะให้ท่านมีพื้นที่ส่วนตัวเนาะเราก็จะไม่เดินไปถ่ายกัน แต่ว่าแอดมินก็จะถ่ายบริเวณของ ร้าน ที่เรามาทานข้าวเมื่อเช้านี้ให้ทุกคนดูกันเนอะและตอนนี้ก็อยู่ร้านกาแฟ ร้านกาแฟก็เป็นส่วนหนึ่งของร้านอาหารด้วยนะอุ้ยที่นี่โอเคมากเลย ถ้าใครผ่านมาทางเส้นนี้นะคะ สามารถแวะทานข้าวทานกาแฟได้อาหารเขาเลิศมากนะเมื่อเช้าแอดมินทานข้าวที่ร้านนี้กับอาจารย์นะ อาจารย์ทานเยอะมาก เมื่อเช้าอาจารย์ทานข้าวเยอะมาก อร่อยไง โอเคเลยอะรสชาติเขาดีมาก สวัสดีนะคะพี่การ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ถ่ายพี่กันค่ะ พี่กันเหรอ พี่กันน่าจะอยู่ที่ร้านอะแต่ตอนนี้เรามาเดินกันตรงส่วนของร้านกาแฟเนาะ มาดูบรรยากาศ โดยรอบของเขา อันนี้เห็นไหมคะว่าจะมีหนุ่มหล่ออยู่คนนึงนะคะ นั่งแบบ เหมือนแบบว่าทำ music อะค่ะ มิวสิกวิดีโอ <laughs> ทำมิวสิกวิดีโอเหรอคะคุณ ทุกคนคุณเห็นคนหล่อนะเขาเรียกเลยพี่ต้นพี่ต้น เขารู้เลยว่าคนนี้ใคร
รู้จักชั้นด้วยเหรอ
เขารู้เลยเนี่ยแอตตันค่ะนี่เห็นไหมเขากำลังนั่งทำมิวสิกวิดีโออยู่นะคะ ทุกคน นี่ นี่นี่นี่ อันนี้คุณหมีนะคะ คุณหมีของเราเขาก็กำลังไลฟ์สดเหมือนกันนะเขาก็ไม่ยอมแพ้นะคะ
จ้าไม่ยอม
เขาก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันเขาบอกไม่ได้แล้วเดี๋ยวฉันต้องไลฟ์สดมั่งเป็นไง อำเภออะไรเหรอคะอำเภอเมืองนะ ระหว่างอำเภอเมืองกับอำเภอมาอะไรนะขามสอเหรอขามสอ นะเดี๋ยวแอดพาไปดูนะทุกคน บรรยากาศเขาดีเลิศนะคะที่เนี้ยใครผ่านมาทางนี้นะผ่านมาทางด้านจ้าสวัสดีค่ะเราอยู่แถวนี้เหรอ เราอยู่แถวนี้ปะ
ก็เมื่อเช้าหนูถามพี่ว่าพี่มาคนเดียวเหรอ
มาคนเดียวที่ไหนนี่ไงสวัสดีค่ะเราอยู่แถวนี้
พี่ เออ อยู่กรุงเทพ
เอาจริงเหรอแล้วเราขับรถกันมาเองเหรอ
ใช่ จ้ะ
โอ้รถน่ะ ดูสิลูกศิษย์อาจารย์แน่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  น้องขับรถมาในกรุงเทพนะคะจากกรุงเทพมาเพื่อมาพบอาจารย์วันนี้แอดมินเพียบ นะ มารวมตัวเพราะอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปขนควายกัน <laughs> ใช่ไหม
ด้อมทุยด้อมทุย
เราจะไปขนดั้มทุยกันนะทุกคนเรามีดั้มทุยนะอาจารย์บอกดั้มทุย ร้านเขาบรรยากาศดีเนาะดวงเนาะ อากาศดีด้วยอ่ะนี่
มีสวนมีป่า
จะสัมภาษณ์เรื่องอะไร
ฮะ
มีสวนมีป่า
ใช่มีสวนมีป่านะ เดี๋ยวให้เราให้ดูพี่กันไปไหนอะพี่กันอ๋ออยู่นู่น
เขายังไม่อาจารย์บอกว่าให้รอแจ้ง
นะ ดูนะคะบรรยากาศดีงามนะคะดีงาม
อาจารย์บอกว่าให้รอแจ้ง
ท่านใดมีอะไรสอบถามถามเข้ามาได้นะแต่ตอนนี้อาจารย์ไม่อยู่นะเราไม่ได้ถ่ายอาจารย์เพราะว่า อาจารย์ท่านขอความเป็นส่วนตัวก็คือท่านก็ไปปลีกวิเวกแป๊บหนึ่งหลังจากทานอาหารเนาะ ไปทานอาหารเสร็จท่านก็ขออนุญาตไปด้อมทุยตอนนี้ตอนแรกเราเป็นด้อมกระโถนใช่ไหมตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นด้อมทุยนะคะ อันนี้ตรงนี้จุดนี้คือที่เมื่อเช้าเราทานอาหารกันอยู่ตรงนี้เนาะ บรรยากาศดีค่ะบรรยากาศดีจริงอะไรจริงนะ นี่เมื่อเช้าเราทานอาหารอยู่ตรงนี้เนาะ ที่ร้าน search ดูได้เลยนะคะร้านเขียวหวานปั้นโกะนะคะ เขียวหวานปั้นโกะโคราชนะคะ เขียวหวานปั้นโกะอะไรพี่การ ฮะ ของใคร นี่ไงนั่งอยู่นี่ทำ music อยู่ตรงนี้ ทำ music อยู่ตรงนี้ พี่กันอยู่ตรงนี้นะคะเห็นไหมคะทุกคน เนี่ยเห็นพี่กันไหม ช่วงเช้านี้อาจารย์ก็ทานข้าวเสร็จพวกเราก็ทานข้าวเสร็จมีเวลานะคะจากจุดเนี้ยจุดที่เราอยู่เนี่ยไปตรงที่อาจารย์บรรยายธรรมเนี่ยประมาณแค่5 นาทีเอง เราก็เลยมีเวลาที่จะรีแลกซ์ก่อนที่จะ ไปทำงานกันเนาะ ไปช่วยอาจารย์เนาะก็คือดู คิวดูหมายถึงว่าพื้นที่อะไรเงี้ยช่วยงานอาจารย์กันวันนี้แอดมินมากันเยอะ บรรยายน่าจะ10 โมงค่ะ10 โมงเช้านะ10 โมงเช้าแต่ตอนนี้ยังมีเวลาเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งนี่แหละ อะไรโคกกลาดใหม่คะพี่ที่ไหนนะโคกกลาดคืออะไร สวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีนะคะตอนนี้เราอยู่ที่โคราชนะคะโคราชนะคะแล้วก็อยู่ มาจ้าน้องแหลมเนี่ยกำลังเดินจงกรมนะเดินจงกรมอยู่เพราะว่าทานข้าวกันเสร็จก็ เราก็มาเดินจงกรมอาจารย์ก็ไปเดินจงกรมนะแล้วก็ น้องแหลมก็เขาก็ชอบปฏิบัติเหมือนกันเนาะเขาก็ไปเดินจงกรมย่อยอาหารกัน ขามทะเลสอใช่ใช่อยู่ที่ขามทะเลสอนะชื่อร้านอาหารร้านนี้ก็คือเขียวหวานปั้นโกะนะอันนี้เห็นน้องแหลมปะ เห็นน้องแหลมปะ ใครอยากเจอน้องแหลมนี่น้องแหลมเดินจงกรมอยู่นะคะ น้องแหลมเดินจงกรมอยู่นะเดี๋ยวพาไปดูน้องแหลมนี่เห็นไหมน้องแหลมเดินจงกรมอยู่ เห็นไหมเอ่ย นางเดินจงกรมอยู่นะ เว้ยทำไมแวะไอ้นี่มันมัวมัว ไม่มัวเดี๋ยวแป๊บนึงนะแอดขอ ไอ้นี่ก่อนทำความสะอาดกล้องก่อน ร้านนี้บรรยากาศดีอู้แปลว่าเคยมาใช่ไหมคะร้านนี้บรรยากาศดีจริงแล้วนี่ยามเช้านะหนาวเย็น แต่มันดีมากค่ะนี่อันนี้ไผ่นะไผ่ เหมาะกับการเดินจงกรมมากเลยค่ะพอทานข้าวเสร็จย่อยอาหารด้วยกัน เดินรีแลกซ์เดินจงกรมนะคะทุกคน มันจะดีต่อสุขภาพมากเนาะ กินแล้วเราก็มาเดินย่อยด้วยการเดินจงกรมนะคะ แอกแหลมไปหาหน่อไม้ <laughs> พูด ว่าซะเสีย โอ้น้องแหลม เห็นน้องแหลมไหม เขาเดินจงกรมอยู่นะทุกคน วันนี้โลกคู่ขนานอีกแล้ว10คนหนึ่งสอนทำอีกคนกวางทำ <laughs> ใช่ไหม เนอะปล่อยเขาไปปล่อยเขาไป สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะทั้ง355คนนะในขณะนี้ น้องแหลมของเรา ก้มหน้าก้มตาหน่อไม้ <laughs> โอ้ยเนาะ เข้าใจพูดนะ ก้มหน้าก้มตาหาหน่อไม้ โอ้ย ไข่เนาะช่างคิดได้ <laughs> ก้มหน้าก้มตาหาหน่อไม้ เฮ้ยเดี๋ยวจะบอกเขานะว่าทุกคนว่า FC เขาหาหน่อไม้เนี่ย แหม อยากมาปฏิบัติธรรมอาจารย์นะมาได้เลยนะวันที่8ที่9นะทุกคน8 9ลงทะเบียนที่ @ สาธุนะคะ @ สาธุอย่าลืมลงทะเบียนกันนะ เจออาจารย์ได้ที่อาคารหมอเสงธรรมศาสตร์รังสิตวันที่8ที่9กุมภาพันธ์นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โคราชค่ะวันนี้อาจารย์มาบรรยายธรรม2ที่นะแล้วก็ช่วงเย็นเดี๋ยวเราจะไป ด้อมทุยกันด้อมทุย ไปขนควายกันนะเย็นๆนะหลังจากที่บรรยายธรรมทั้งสองที่แล้วเนี่ยตอนนั้นเดี๋ยวแอดจะไลฟ์สดให้ดูเนาะไลฟ์สดให้ดูในช่วงที่ไปซื้อด้อมทุยกันเนาะแต่ว่าช่วงบรรยายธรรมเดี๋ยว ก็ให้ทุกคนเข้าไปดูในไลฟ์สดของอาจารย์ทั้ง3ช่องทางนะคะแต่เดี๋ยวแอดจะไลฟ์ช่วงที่อาจารย์ไปซื้อสินค้าอะไรอย่างเงี้ย ช่วงเย็นเนาะ ช่วงเวลาเขาเรียกอะไร free day นะอันนี้ดูน้องแหลมไปก่อนเนาะส่วนอาจารย์เราอยู่ทางนี้นะเดี๋ยวดู พาไปดูอาจารย์ก่อนแต่อาจารย์ท่านก็ อันนี้นั่งหลับ อันนี้นะคะอันนี้พี่กันนะคะ <laughs> เขากำลังเข้าฌาน มีคนเข้าฌานนะทุกคนสวัสดีนะคะคุณโทสวัสดีค่ะ
แม่ขวางทำไปเนี่ย
อันนี้เขากำลัง
โอชาน
เข้าฌานนะคะเข้าฌาน1หรือ2หรือ3หรือ4ไม่แน่ใจนะคะแต่กำลังเข้าฌานกันค่ะฌานอะไรไม่รู้นะ
ชาญชลา
ฌานชลา <laughs> กำลังเข้าฌานชลาอยู่นะคะทุกคน นั่งสมาธิอุ้ยคนนี้เขาคิดดีมากเลยนั่งสมาธิ แต่สำหรับแหลมอะไรทำอะไรรู้ป่ะ ก้มหาหน่อไม้ <laughs> แต่กระต้นบอกนั่งสมาธิโอ้ยพวกคุณนี้ไม่นี่เลยไม่ค่อยลำเอียงเลยนะ สำหรับต้นบอกว่า กำลังนั่งสมาธิส่วนแหลมบอกอะไรหาหน่อไม้ <laughs> โอ้โห
เดินไปก้มไปซ้ายขวา
พวก
ต้นแต่อย่ามาเนียน
คุณนี่ลำเอียงกันมากเลยนะแหม
ต้นอย่ามาเนียนถอดแว่นแล้วค่ะจะได้เห็นความหล่อ
ถอดแว่นแล้วนะคะเราก็จะเห็นความหล่อของเขาชัดๆนะคะ
ลูกสังกุงหล่อไหมดูสิ
เนี่ย ทรงผมเป๊ะค่ะเขาบอกทรงผมเป๊ะค่ะคุณ
ค่ะ
เป๊ะนะคะ
ในกระเป๋านี่
เราดูด้วยแม่
แป้งลิปมันหวี
กระเป๋าเขาก็จะมีแป้งมีลิปมันนะคะ
นะคะ
วันนี้สั่งกงมาด้วยใช่ค่ะมานะจ๊ะมาเตรียม
ค่ะ ด้วย
จัดเตรียมอาหารให้อาจารย์เหมือนเดิม ขอบคุณค่ะ
ลูกแม่หล่อไหมถามสิลูกแม่หล่อไหม
ต้นดูใส่นี่
สังกรุงห้องเครื่อง
สวัสดีค่ะ อาจารย์ยังไม่บรรยายค่ะอาจารย์น่าจะประมาณ4 โมงนะ
สังกรุงห้องเครื่อง
ยังมีเวลาเดี๋ยวอาจารย์ท่านก็ออกมาตอนนี้ท่านไปเดินจงกรมนู่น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 เดี๋ยวพาไปดู
ซูมแอบดูแอบ
แอบดูเฉยแอบดูเฉยนะทุกคน
ท่านเดินวงกลม
ฉันแอบดู
อย่าเสียงดังนะ
นี่คุณเห็นหรือเปล่า
บอกลูกเพจอย่าเสียงดังนะคะ
อย่าเสียงดังนะคะคุณอย่าเสียงดังนะคะดิฉัน
อย่าเสียงดังนะคะท่านเดินจงกรมอยู่นะ
เห็นปะเห็นปะเห็นปะอุ๊ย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 
อย่านะเดี๋ยวโดนกระโถนนะ
เดี๋ยว
พีระวังรองเท้าเธอส้นสูง
จ้ะ อุ้ยโห เดี๋ยวนะดิฉันแอบเห็นท่านแป๊บๆสงสัยจะหมดเวลาเดินจงกรมแล้วแหละ หรือยังไงไม่ทราบได้ ไปไหนแล้วล่ะอ่ะ โอ้ยทุกคนอาจจะเวียนหัวแป๊บหนึ่งนะเดินหาอาจารย์ แป๊บหนึ่งนะ จะถ่ายรูปกันเหรอคะ เดินมายังอ๋อเดินมาแล้ว เดี๋ยวนะ มาแล้วอาจารย์ฉันมาแล้ว ได้เวลาแล้วได้เวลาแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะพาไปดูอาจารย์สงสัยหมดเวลาเดินละเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์ต้องไป จะใกล้เวลาแล้วไง
ตัดส่งอะไร
ใช่
อาจารย์ยุงกัด
น้ำพริกเธอยังเป็นของรุ่นเก่าอยู่อ่ะเขาถามมาใช่ไหม
ใช่
โอเค บอกให้ไปติดต่อเธอนะ ให้ไปติดต่อเธอนะ
บอก ไม่รู้มันหมดยังเดี๋ยวดูก่อน
เอา
มันมีแต่แมงดาแล้วอ่ะ
เหลือแมงดาอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่
ขอให้ไปติดต่อเธอ
ขอที่อยู่และเบอร์โทรครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เอากล้วยยืนกล้วยยืนเดี๋ยวเราให้เขาสั่ง
เดี๋ยวใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆนะคะ เขาถ่ายภาพกันอยู่
ตอนนี้ที่สองคนกับคุณติมมากคุณติมมาก
เดี๋ยวนะทุกคนดิฉัน
ขอแก้วกาแฟ
พาไปดูอาจารย์ใกล้ๆดีกว่า ตอนนี้ก็เดี๋ยวอาจจะได้เวลาแล้วแหละ เดี๋ยวเราก็จะ ถ่ายแถวๆที่นี่ไปก่อนเนาะแต่พอที่นู่นเราก็จะ มูฟไป ดูในเพจของอาจารย์กันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเพจของอาจารย์ก็จะเป็น ช่วงที่บรรยายธรรมทุกคนก็สามารถไปติดตามอาจารย์ได้ใน3ช่องทางเหมือนเดิมนะคะก็คือเฟซ แอปฟ้า แอปแดงแล้วก็ TikTok นะใครสะดวกช่องทางไหนก็ ติดตามได้เลยนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลา ที่ FC ที่นี่นะคะอากาศ ดีมากค่ะอากาศที่นี่ดีมากเย็นหนาวมากเนี่ยแอดแบบน้ำมูกไหลตลอดเลยอ่ะ
นี่นะมานี่มาถ่ายรูป
เพราะว่ามันเย็นไง ค่ะวันนี้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่อาจารย์จะ พบปะลูกศิษย์ที่นี่นะคะ FC อาจารย์เยอะมากที่นี่มารออาจารย์ที่ร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารเขาเรียกชื่อร้านอาหาร <laughs> FC อาจารย์เยอะนะคะ
ขอเดียวดาจ้า
อาจารย์อยู่ที่ตอนนี้ที่โคราชค่ะ เราอยู่ที่โคราชเนาะเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางเดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จเราก็จะเดินทางไปที่โรงเรียนนะคะ โรงเรียนที่อาจารย์จะไปบรรยายธรรมเนาะ
อุ้ย
จ้าอาจารย์จะไปบรรยายธรรมเดี๋ยวเราถ่ายรูปกับอาจารย์ถ่ายรูปกับ FC แป๊บนึงแล้วเดี๋ยวก็จะเดินทางแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็มูฟไปดูที่ช่องทางของอาจารย์กันนะ อาจารย์ก็จะไปบรรยายธรรมแล้วเราก็จะถ่าย ไม่ถ่ายละก็ให้อาจารย์เข้าไปดูในช่องทางของอาจารย์ทั้ง3ช่องทางได้
แง่
เนาะ
เห็นไหม
แต่เดี๋ยวแอดจะไปถ่ายตอนที่อาจารย์ไปซื้อควายเนาะอันนั้นเป็นช่วงชิวๆก็มากดติดตามมาดูได้ในช่องแอดนะ ในช่วงเวลาที่
อันนี้
ไปช้อปปิ้งกันช่วงเย็นเราจะวันนี้อาจารย์เตรียมพร้อมในการที่จะไปซื้อด้อมทุยกันนะคะเตรียมรถ1คัน เตรียมรถ1คันเพื่อไปซื้อด้อมทุย วันนี้อาจารย์จะซื้อฉ่ำนะคะซื้อฉ่ำ ซื้อฉ่ำรู้จักคำว่าซื้อฉ่ำไหมคะ ซื้อฉ่ำ
อยู่ไหนล่ะเอ็ม
วันนี้มี2งานนะคะคุยโคราชนี่มี2งานนะทุกคนวันนี้มี
เดี๋ยวอาจารย์รอแป๊บนึงรอลูกเขย
มาค่ะน้องจียอนมานะวันนี้น้องจียอนก็มานี่ไง นี่ไงน้องจียอนก็มา
เดี๋ยวเชิญอาจารย์ตรงกลางทีเดียวรอนที่สาวแกโวยวาย เดี๋ยวอาจารย์ยังไม่เข้าเลย
อาจารย์เชิญอาจารย์ด้วยค่ะ
นิมนต์ค่ะ
อาจารย์นิมนต์ค่ะไม่ใช่
นิมนต์มันย้อน
อ๋อมันย้อนแสงค่ะอาจารย์
อาจารย์จะตรงนั้นเหรอ
อาจารย์เอาตรงนั้นได้ไหมอ่ะ
นิมนต์
โอเค
ใช่ใช่
เห็นร้าน
น้องอ่อน
ขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะถ่ายรูปหมูนะคะ ทุกคน
ใครจะเป็นคนถ่ายกล้วย
ขออนุญาตแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะคะทุกคน
ตีโค้งตีโค้งคุณยายมาแล้ว
คุณยาย คุณยายคุณยาย
มาหมดเอาคุณติ๋มแล้วเธอจะเห็นไหมเธอมายืน
ถ่ายยังไงให้ผอมนะ
อยู่ริมนี่ต้องเบียด
ดวงทำครึ่งครึ่งอ่ะมันจะผอม
มาตะแคง
ตะแคงอ่ะตะแคงอ่ะดวง ทุกคนขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บเดียวนะคะ
ไม่
พี่หมีอยู่นี่ดิ
ไหมอ่ะ
ขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บเดียว เขาบอกให้ถ่ายรูปหมูนะคะเอ้ยไม่ใช่หมู
เอามาเร็วมา
ถ่ายรูปหมูแป๊บเดียวนะคะ
ว่ายืนดีกว่า โอ๊ยไม่ถ้ายืนมันบัง
เอาหน้าแทรกมาได้เลย
มา
อ๋อหน้าแทรกตรงไหน
หน้าแทรกระหว่างตรงช่อง
หลบมาละ
นะ
บังใครเปล่าข้างหลัง
1 2 3ครับ
อ้าว
รูปนะครับ
แก้ว
เอาเร็วๆมาเร็ว
2 3ครับ
เห็นนิ่งๆอาจจะกดเป็นร้อยอยู่ก็ได้
ใช่ เห็นนิ่งๆอาจจะกดเป็นร้อยอยู่นะ
แหลมมาแหลมอยู่
แหลมมา
จีบสาว
แหลมจีบสาวอยู่แน่เลยเนี่ย
เดี๋ยวเดียวก็ได้
เนี่ย
แต่น้องน่ารักจริงเออ
น่ารัก
น้องน่ารัก
น่ารักลูกครึ่ง น้องเขาน่ารักกว่านี้เมื่อคืนน้องออนส่งรูปให้ดู น่ารักมากเหมือนลูกครึ่ง
เข้ามา
เจนเจนเจนมานี่ลูกคุณยายเจ้าของร้านน่ะมองกล้องหน่อย หนูนั่งเลย
อ่ะน้องนั่งเลย
ถ่ายรูปคู่คนสวย
อ่ะน้องแหลม น้องแหลมมา
กล้องนี้ก่อนสองสามครับ
ดูมันยืนนั่งคู่กับคนสวยนะมึงขี้เหร่เลย
โอ้ถูกว่าจะพูดให้ฟังแล้ว
ต้องนั่งคู่ก็คนที่เหล่นี่เองนี่ก็สวย
ใช่
ผมขอกล้องอาจารย์
แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน
อาจารย์
ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บเดียวค่ะ
มามา
ทุกคนแบบอยากมีภาพ
เอายังครับหนึ่งสองสามครับ รูปครับฟรีสไตล์เลยครับหนึ่ง
ฟรีสไตล์
สามครับ โอเค
อะไรเสียงสะท้อน
เสียงสะท้อนมาจากไหน
ยื่นโทรศัพท์ให้เราก็ไม่รู้อะไร
ค่ะเดี๋ยวอาจารย์ไปบรรยายต่อเดี๋ยวไปเจอกัน
ยังไงเอ่ย
เนี่ย สวยถ่ายรูปหน่อย
โอ้รูปสวยเนาะได้เหรอทำไมภาพสวยจังเลยอ่ะ ภาพใสใส
อยู่ไอ้ต้นไผ่
ต้นไผ่มันสวยไง
อะไรคนถ่ายไม่สวยเหรอที่พูดแบบเนี้ยต้นไผ่
สวย สวยค่ะ คนก็สวยค่ะ ต้นไผ่ยิ่งสวย ต้นไผ่ก็งามงามค่ะ ต้นไผ่งามงาม
FC พี่บาทเดี๋ยวขอคู่พี่บาทอีกรูปหนึ่งนะ
ขออาจารย์รูปเดียวหน่อยฮะเดี๋ยวขออาจารย์รูปเดียว
เดี๋ยวเขาถ่ายไม่เป็นไรถ่ายหมู่ไปก่อน ถ่ายหมู่ไปก่อน แล้วก็ถ่าย เดี๋ยวถ่ายแต่พอมุมนี้สวยนะ ปัด ได้ค่ะ
กดไวๆค่ะ
ถ่ายอาจารย์
นี่ค่ะคนสวย สวยไหมเอ่ย
เอาครึ่งตัวก่อนนะครับ
คนสวยนะคะ น่ารักมากเลย น้องน่ารักมากเลยเห็นไหม
หนึ่งสองสามครับ
น้ำพริกรอก่อนนะคะ 3-5 วันนะ อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะกำลังอาจารย์เร่งส่งให้แล้วนะ ใช่ค่ะน้องได้ เป็นไอ้นี่ด้วยนะคะ น้องเป็นเหมือนแบบ ประกวดนะได้รางวัลมานะ น้องมีการันตีความสวยอยู่ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ปัดถ่ายรูปอาจารย์เดี่ยวภาพตรงนี้สวย
ไม่เป็นไรให้พี่เขาถ่าย
ต้องไป
เดี๋ยวอาจารย์ต้องไปแล้วนะคะ ทุกคน หมดเวลาแล้วเนาะ
อาจารย์ผมขอรูปนึง
พี่ๆฝากร้านฝากโฆษณาด้วยนะคะขอบคุณมากๆ
จ้า ได้ค่ะเนี่ยโฆษณาบอกตลอดว่าถ้าผ่านมาทางนี้ให้แวะที่เขียวหวานปันโกะ
ขอบคุณขอบคุณมากๆเลยคนไลฟ์ตลอดเลยน่ารักมากๆเลย
ค่ะ จ้าค่ะเนี่ยไลฟ์ให้เขาดูว่าเขาถามกันที่ไหน แจ้งให้แล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะใครผ่านมาทางนี้นะร้านอาหารนะเขียวหวานปันโกะนะโคราชนะคะ search เข้าไปค้นหาใน Google Map ได้เลยนะทุกคน ร้านอาหารเขียวหวานปันโกะนะตอนนี้เดี๋ยวอาจารย์เราก็ จะเดินทางไปบรรยายธรรมนะที่แรก โรงเรียนเนาะแต่ว่าอันนี้คนนอกเข้าไม่ได้นะใครจะตามมาไม่ต้องมานะเพราะว่าที่แรกนี่เขาห้ามคนนอกเข้านะแต่ที่ที่สองเนี่ยช่วงบ่ายเนี่ย เข้าได้คนนอกมาฟังอาจารย์บรรยายธรรมได้เลยนะทุกคน เดี๋ยวแอดขึ้นรถแอดก็จะปิดไลฟ์นะ แอดขึ้นรถแอดก็จะปิดไลฟ์แล้วเดี๋ยวอาจจะไปไลฟ์สดช่วงที่อาจารย์ไปซื้อควายเนาะไปช้อปปิ้งตอนนั้นเดี๋ยวแอดจะไลฟ์สดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะทุกคน แต่ตอนนี้ต้อง เดี๋ยวอาจารย์บรรยายธรรมเราก็ move ไปดูที่ช่องของอาจารย์กันเนาะ3ช่องทางนะ แอปส้มไอ้ไม่แอปส้มพูดผิด แอปแดง แอปแดงแอปฟ้าแล้วก็ TikTok อันนี้นะที่เราดูกันเนาะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวเดินทางแล้ว ค่ะได้ค่ะใส่กระเป๋ามาได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณค่ะ
ระหว่างเดินทางขอบคุณค่ะ
พอ
เดี๋ยวด่วนๆให้เลย
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ นะคะ นี่ให้ดูหนมถ้วยเขาหูมันเลิศมากนะทุกคนเนี่ยดิฉัน ชิมไปเรียบร้อยแล้วสดๆใหม่ๆนะ โอ้มันอร่อยจริงมันฟินจริงเขาทำใหม่ๆเลยนะคะเมื่อเช้านี้ทำให้อาจารย์ทานนะ โอ้ย เย็นอะ หนาว อาจารย์ขึ้นรถแล้ว อาจารย์ขึ้นรถแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราก็ จะปิดไลฟ์สดเนาะ เฮ้ยเย็น <laughs> เดี๋ยวนะ เอาละ เฮ้ย เดี๋ยวเราเจอกันช่วงเย็นนะช่วงเย็นอีกรอบหนึ่งอุ้ยโย
เหยียบผมแล้วเนี่ย
<laughs> ขอโทษต้นเอาไปด้วยต้น
มา
โอ้ย
มาขึ้นรถเนี่ยเขาจะไป
เอาเขาจะไปกันแล้วใช่ไหม ทุกคนเตรียมตัว ตอนนี้เราก็จะเดินทาง ตามอาจารย์เนาะ เตรียมขึ้นรถกัน
อ้าวคุณเกลืออยู่นี่คุณต้น
โอ้ย เอาแหละ หลังจากนี้เราก็จะไปเจอกันใน3แอปของอาจารย์นะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงพบกันช่วงเย็นนะ เดี๋ยวจะมาไลฟ์สดให้ดูตอนช่วงอาจารย์ไปซื้อสินค้าอะไรแบบนี้เนาะ นะ ตอนนี้ปิดไลฟ์ก่อนนะคะ แล้วไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย เข้าไปดูอาจารย์นะ ทั้ง3ช่องทาง บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณของขวัญด้วย